สวัสดีครับ กลับมาพบพ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับกับวิถียามเช้าๆครับผมอยู่กับแอดมินอีเกียแดงแห่งรัตติกาล ครับมื้อนี้พามาย่างเลาะเบิ่งนาครับ กับบรรยากาศของวิถีอีสานบ้านเฮาครับยามเช้าๆ ข้าวก็ ล้มเป็นราวแล้วครับ <laughs> ถูกลมลมบาง มื้อสองมื้อมาเนี่ยครับเป็นนาตีนบ้านนะครับ นาตีนบ้านเฮาครับ จุดโฟกัสอยู่หม้องนี้ก็อยู่เขต บ้านดอนดูตำบลบ้านจานอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ครับเป็นบ้านแอดมินเอง ครับอันนี้เป็นนาตีนบ้านเฮาเฮ็ดออกมาก็ นี่แหละครับล้อมเป็นทางเป็นหยังกันไก่กันงัวไปจั่งซั้นครับ นี่ครับ ก็สิเห็นว่าเป็น อันนี้เป็นข้าว เจ้าครับล้มเรียบร้อยแล้วครับมันต้นมันสิบ่แข็งแรงส่ำต้นข้าวเหนียวปานใดครับลมก็ วอยๆมาครับก็บางมื้อก็ ช่วงระยะมื้อสองมื้อนี่สิลม แรงแหน่ครับหมดน่าจะหมดฝนนะผมว่าเมื่อกี้ก็ ว่าพายุ ช่วงก่อนหน้านี้โมลาเบบ่กับโคนีครับที่ผ่านมาว่าหั้นก็ถือว่าบ่เข้าครับโคนีนี่ บ่เห็นหยังจักอย่างเลยแต่ว่าโคเบก็ โมลาเบก็ยังเห็น ฝนรินๆปรอยๆมาอยู่ครับแต่ว่าก็บ่ได้รับผลกระทบครับอันนี้เป็นน้ำเก่าช่วง ก่อนหน้านี้ครับ ครับผม อาจจะเป็นน้ำผลพวงมาจากโนอื่นหมดแหละครับ น้ำ บรรยากาศยามเช้าๆครับแดด กำลังขึ้นครับ อากาศตอนนี้อากาศดีลมวอยๆครับ ข้าวก็บางหม้องเพิ่นก็เริ่มลงเกี่ยวแหน่แล้วครับ ส่วนหลายก็สิเป็นข้าวดออันนี้ก็เป็นข้าวนาปีนะครับ บรรยากาศนาตีนบ้านครับ ทักทายพี่น้องทางไกลไปนำครับผู้อยู่ไกลบ้าน ครับเก็บเกี่ยวบรรยากาศมาฝาก ตะกร้าสองตะกร้านี่เพิ่นบ่ดำเดะปีนี้ เพิ่นว่าสิหว่านหญ้าว่าซั้นปีกายนี่มันแล้ง ปีนี้หว่านหญ้า บ่โปเชกันครับ แต่ว่าปีนี้บ่แล้งครับ เลยบ่ เลยส่ำปล่อยนาถิ้มซื่อซื่อแต่เสียดายหยังวะครับมีน้ำมีหยัง อืมอ่าครับสำหรับผู้ใด บ่ได้เห็นบรรยากาศแบบซี้โดนแล้วครับกล้วยมด <laughs> ครับ ก็พาย่างเลาะเบิ่งนาครับ บางหม้องก็ กำลังเขียวบางหม้องก็แก่ครับแล้วแต่ อันนี้เพิ่นดำสามเอาดอกครับทางนี้ ช่วงนี้สิเป็นนาขี้เอียดเด้อครับนี่นาเอียด แต่ว่า น้ำมา น้ำมาแหน่บางหั้นก็เป็น ยังยังอยู่ ถ้าตัวใดเป็นเอียดคักคักน้ำบ่มีก็เรียบร้อยครับ ครับ เพิ่นก็ มาหายางเลาะเบิ่งนาเพิ่นหลายอยู่ครับ ตัวนี้เป็นเอียดอีกครับนี่ นาเอียดหลายทางนี้ ติดกับนาผมนาผมก็เป็นคือกันแต่ว่าผมก็พยายามแกะเอา ใส่แกบใส่หยังไว้ นี่ทุ่งนี้งามครับนี่ ทุ่งข้าวเหนียว บ่แม่นเหนียวมันเจ้าครับนี่ <laughs> เบิ่งครับสุดลูกหูลูกตาอันนี้คือนาให้ลงครับนาให้ลง ยาวเลยได้ข้าวหลายทุกปีครับท่าน ทางพุ่นก็เป็น นาผมครับพุ่น สำนักงานสำรวจโคกหลังนี้น้อยอยู่ทางพุ่นครับ เดี๋ยวพายางเลาะเข้าไปเบิ่งนาทางพุ่นครับ ครับพายางเลาะมาเบิ่ง นาเจ้าของกันครับ อันนี้เป็น หันผักชีครับนา นี่แหละครับแล้วอย่าเวลา การเก็บเกี่ยวเราเนี่ยครับมันก็มีช่วงที่ควรสิปลูกผักปลูกหยังนะครับเพราะว่ามันได้น้ำจาก นาจากหยังไปต้นมะขามผมปีนี้ก็ ถือว่าใหญ่ขึ้นแหน่จักหน่อยครับเป็นมะขามเปรี้ยวพันยักษ์ครับปลูกไว้รอบนา แต่ก่อนลงไว้ยี่สิบสองต้นตอนนี้เหลืออยู่สิบแปดต้นครับก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ ต้นมะขามน่าจะสองสามปีแล้ว ครับถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปก่อนๆก็ เห็นครับเห็นเรื่อยๆอยู่ผมอัปเดตลงเรื่อยๆอยู่ ต้นมะขาม ครับ นาที่เห็นอยู่ทางพุ่นก็เป็น ข้าวเหนียวครับ ผมขุดคลองรอบ รอบนาครับเอาคลองขุดดินขึ้นมาแล้วก็ให้มันเป็น เป็นคูใหญ่คูใหญ่แล้วก็ปลูกของเสร็จแล้วครับรอบไปพู้นยาวอ้อมไปพู้นครับตามที่เห็นเพิ่น พู้นล่ะครับแนวเดียวกันกับต้นยูคาของเพิ่นพู้นต้นยูคาบ่แม่นของผมเดะของป้าเพิ่น แต่ว่าทางนี้ก็เป็น ปลูกไผ่กิมซุงไว้หลายปีแล้วครับ แต่พาย่างเลาะไปเบิ่งข้าว ถั่วก็พวงสิสักข้างครับ ถั่วฝักยาวแต่ว่าต้นไม้นี่ปลูกไว้ ข้างๆนี่ เป็นแนวครับ ทั้งต้นน้อยต้นใหญ่ทั้ง ครับ ปลูกไว้ข้างโซนในในเพิ่นก็เป็นต้นยางนาต้นหยังไปต้นสักต้นหยังครับก็ปลูกแซมกันไป นี่ก็เป็นต้นสัก ครับต้นบักหว้าแหน่ผสมผสานกันไปครับผมเป็น คนมักปลูกต้นไม้นะนั่นก็ทางพู้นก็ เรียงกันใส่หลายอยู่นั่นก็ต้นบักขามเทศหวานครับ ขามเทศใหญ่ ต้นนั้นเป็นกิ่งตอนเพิ่นซื้อมา ต้นละแปดสิบบาทละมั้งห้าต้นหกต้น ใหญ่ท่วมหัวแล้วครับเดี๋ยวนี้ มาย่างเบิ่งฮวงข้าว อ่า นี่ต้นยางนาครับนี่ ยางนาน้ำท่วมหมดแถว <laughs> นี่ครับฮวงข้าว บรรยากาศ ยามเช้าๆครับอันนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวหม้องร่มแหน่หม้อง อันนี้แหน่ครับหม้องยืนแหน่ ครับบรรยากาศวิถียามเช้าๆครับเบิ่ง ต้นข้าว ล้อเล่นกับสายลมไปซั้นนะครับ วิถีอีสานบ้านเราครับ ในใดก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยงครับ ทักทายแฟนเพจสำรวจโคกไปนำทักทายแฟนเพจผญาหวานผ่านสัญญาฮักไปนำครับ ครับ ปีนี้ไคแหน่กว่าปีกายอยู่ครับข้าว เดี๋ยวแก่จักหน่อยก็สิได้ลงเกี่ยวแล้วครับ พู้นครับทางพู้น อันนี้ก็ล้มเป็นราวแล้วครับ <laughs> ครับผม ก็ตาเทิงก็สิเป็นไอ้ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าคิดว่าลง แม่เลาแหกไว้ตั้งแต่วันศุกร์แล้วครับเดี๋ยวสิได้ลง เกี่ยวข้าวช่วยเลาอยู่ผมก็ เทิงเฮ็ดงานนะครับเดี๋ยวนี้เป็น รองปลัดอำเภอครับ <laughs> เป็นรปภอยู่ ธนาคารการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรครับหรือว่าธกสบ้านเราเนี่ยนะครับก็เป็นอีกหน้าที่ตำแหน่งหนึ่งครับที่ ต้องไปเฮ็ดทุกมื้อครับลงไปอบรมบ้าง สองอาทิตย์ก่อนพู้นครับวันนี้ก็ลงมาปฏิบัติการ งานอีกด้านหนึ่งครับจั่งใดก็ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณทุกการเบิ่งแยงครับ นี่แหละครับเป็นข้าวเหนียวครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ครับทักทายไปนำนะครับเด้อ